สวัสดีครับ คุณผู้ชมจากโครงการ อบรมนักลงทุน CSI วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้ผม ดรวิรพงษ์ชุติพัฒน์นะครับ ก็จะมาคุยกับคุณผู้ชมนะครับ ในหัวข้อของกลยุทธ์พิชิตกำไรในตลาดเงินสกุลดิจิทัล วันนี้ขอเสนอในตอน NEX NEX หนึ่งใน ICO ที่ดีสุดของปี สองพันสิบแปด นะครับเราไปดูกันว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับ เรามาดูกันถึง ห้า เหตุผลนะครับ ที่เราจะต้องดู ICO ตัวนี้นะอันดับที่ หนึ่ง ก็คือ ICO ตัวนี้เนี่ยเก่งไหมนะครับ อันที่ สอง เราไปดูกันว่าทีมงานเก่งไหม แล้วข้อที่ สาม ไปดูว่าต้าหงเฟยเป็นที่ปรึกษาใครคือต้าหงเฟย ข้อ สี่ ไปดูกันว่าการใช้ Neo เป็นแพลตฟอร์มเนี่ย ทำไมมีข้อดียังไงถึงเข้ากับนโยบายของรัฐบาลจีน และสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจจะซื้อต้องทำยังไง ไปดูเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ ICO ตัวนี้เก่งไหม ก็ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมระวังนะฮะ ตอนนี้มันมี ตัวเว็บไซต์ที่ไม่แน่ใจว่าเข้ามาหลอกลวงเปล่านะฮะ อันนี้คือของปลอมนะครับ อันนี้ NEXIO ถ้ามานี้ก็คือว่าไม่ใช่นะครับ เพราะเราจะซื้อ NEX อีกตัวหนึ่งนะครับ อันดับไปก็คือ next exchange dot io อันนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัว NEX ที่เราพูดถึงในวันนี้ อันนี้คือตัวที่ใช่นะครับ neo neon exchange dot org ตัวนี้นะครับ NEX ที่เรากำลังพูดถึง ICO หนึ่งใน ICO ที่ดีที่สุดของปีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อน แล้วก็หลังสุดเนี่ยเราคุณผู้ชมหลังจากดูแล้วนี่ครับ ก็ต้องไปกดที่ register now เพื่อว่าจะ ถ้าสนใจจะซื้อ ICO ก็จะได้ไปดูได้ ไปดูว่าตัวนี้ทำอะไรนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวนี้ก็จะเป็น exchange นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาง่ายๆ ก็เงินสกุลดิจิทัลที่เขาทำแรกๆ แต่จริงๆ มันจะสามารถแลกเปลี่ยนอะไรได้เยอะแยะเลยในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นสินค้าการเกษตรเป็นอะไรได้เยอะแยะนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับปริมาณการค้าที่สูงๆได้ ซึ่งตอนนี้ Decentralized เนี่ย ตัว Decentralized Exchange หรือตัว รับแลกเปลี่ยนนะครับที่มันเป็นแบบกระจายศูนย์กลางนะครับจะมีปัญหาเรื่อง low volume แต่ว่าตัวนี้จะเป็น high volume ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียว ถัดมาคือ payment service นะครับซึ่งใน payment service เนี่ยเขาก็จะใช้ตัว Neo กับ Gas เข้ามาช่วยนะครับ แล้วพวก complex trade ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทำตัวธุรกรรมอะไรที่แปลกๆก็ได้นะครับหรืออย่างเช่น trailing stop หรือ limit order อะไรต่างๆนะครับคุณผู้ชมที่มีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วอาจจะเป็นสิ่งที่ง่าย คราวนี้เราไปดูกันนะครับว่า roadmap เขาเป็นยังไงบ้าง roadmap เขาอันแรกก็คือว่าเขาจะมี smart example นะครับออกมานะครับซึ่งก็ออกมาแล้วนะครับ quarter หนึ่งก็ก็จะทำการ token sale ซึ่ง token sale ของเขาเนี่ยเขาจะใช้วิธีลอตเตอรี่นะครับซึ่งผมเดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะครับ การปิดรับสมัครลอตเตอรี่ก็จะวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ คุณผู้ชมที่สนใจอาจจะต้องเร่งเร็วนิดนึงนะครับ ก็มี มา quarter สองก็จะมี payment service launch นะครับ ซึ่งแน่ๆก็คือจะต้องใช้ Neo กับ Gas นะครับ ถัดมาก็คือจะมีการ Trading เอ็ม วี พี Release นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัว เอ็ม วี พี Release เนี่ยฮะก็จะมีการ Trading Neo Gas นะครับ แล้วก็ Next นะครับ across chain นั่นหมายความว่าก็จะมีการข้าม chain นะครับ โดยที่จะต้องเกี่ยวพันกับตัว อี ที เอช ด้วย อันนี้จะออกมาในประมาณ quarter สามของปีนี้ ตัวนี้เรารู้พอสังเขปพอนะครับ เพราะลงลึกใน detail แล้วมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากยากลำบากในการเข้าใจ ประมาณ quarter สี่นะฮะ ก็คือปลายปีนี้จะเป็น Cross Chain Launch and Margin Trading ซึ่งก็จะทำให้เกิดมีการกู้ยืมในการเทรดได้ คุณผู้ชมที่เคยเล่น Margin อยู่แล้วก็คงจะเข้าใจดีนะครับ พอมาหลังจากนั้นไปนะฮะ อันนี้ ที บี เอ หรือ To be announced ก็จะมีการประกาศอีกทีหนึ่ง นั่นคืออะไร นั่นคือการทำ Decentralized Banking นะครับ การทำระบบธนาคารที่มีการกระจายศูนย์กลาง อันนี้ก็เป็น roadmap คร่าวๆของ NEX คราวนี้เราจะมาดูที่ White Paper นะครับ ซึ่ง White Paper ก็อยู่ด้านท้ายของตัวเว็บไซต์ที่เราพูดถึงไปเมื่อครู่นะครับ ก็คือ neon exchange dot org คราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนนี้พอหน้าแรกของตัว White Paper ก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเลย ไม่ว่าจะเป็น Ethan Fast ซึ่งเป็น พี เอช ดี นะครับ อันนี้ก็จะจบมาเอ่ยอะไรเอ่ย คราวนี้เขาอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ ถัดมาก็คือ Fabio นะฮะ Kenism นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ Neon Exchange กัน ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ Massachusetts ยู เอส เอ นะครับ ก็ดูดูโดยคร่าวๆก็น่าสนใจ Luciano Engel นะครับ อันนี้อยู่ที่บราซิล Fabian วาเวเฮลนะฮะ อันนี้อยู่ที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มาโทมัสซอนเดอร์อยู่ที่มินนิโซตาของ ยู เอส เอ ก็จะเป็น ห้า คนในการที่เตรียม white paper ฉบับนี้ ไปดู white paper นิดหนึ่ง white paper นะครับ ตัวนี้เขียนชัดเจนมากมากเลยว่าเนี่ยครับ นี่เขาจะเขียนอย่างนี้ไว้นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าอันดับแรกก่อนระบบ Centralized Centralized คืออะไรระบบที่มีคนกลางอยู่นะครับ ระบบที่มีศูนย์กลางนะครับ อันนี้ข้อดีคืออะไรคือ speed ความรวดเร็ว ยังไงไง ถ้าเป็นคนมีศูนย์กลางเร็วแน่ แล้วถ้าเป็นระบบ Decentralized หรือกระจายศูนย์กลางหรือพวกบล็อกเชนพวกนี้ ข้อดีคืออะไรคือ provide security นั่นหมายความว่าไง ระบบบล็อกเชนเนี่ยจะมีระบบเป็นระบบที่มีความมั่นคงสูง ยกอย่างเช่นบิตคอยออกมาแล้วเกือบ สิบ ปี ยังไม่เคยมีใครแฮกบิตคอยโดยตรงได้เลย เพราะงั้นระบบ Decentralized ก็จะเป็นระบบดีในการที่จะทำให้เกิดความมั่นคง ข้อที่ไม่ดีก็กลับมาที่ตัวเดิมครับนั่นคือ speed นั่นหมายความว่าไง มันช้า เพราะงั้นเนี่ยในส่วนของ NEX ทำไงให้เกิดเราเรียกกันว่า Hybrid System ก็คือใช้ในส่วนของข้อดีของทั้งสองตัวก็คือในส่วนของที่เป็น Security มันมาจาก Decentralized แล้วก็ในส่วนของ Speed ความเร็ว อันนั้นคือข้อดีของตัว NEX คราวนี้เราก็มาดู Neon Blockchain ว่า Neon Blockchain เนี่ย ถ้าเขาเริ่มต้นเนี่ยเขาจะใช้แพลตฟอร์มของใคร เอ่อคงมีคุณผู้ชมหลายท่านก็รู้ว่าที่ popular ที่สุดตอนนี้นะครับ ไม่มีใครสู้ Ethereum ได้นะครับ Ethereum เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับเหมือนกับโรงงาน โอ อี เอ็ม เลยที่ ทำผลิตสินค้าออกมา แต่ว่าไม่มีตายี่ห้อสินค้า ดังนั้นเมื่อไม่มีตายี่ห้อสินค้า ทุกคนจะขายของก็แปะยี่ห้อลงไปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการของ Ethereum คราวนี้ Neo ก็เช่นเดียวกัน ซึ่ง Neo ได้ได้สมญานามว่าเป็น Ethereum ของจีน NEX เนี่ยจะรันบน Neo ก่อน แล้วหลังจากนั้นไปก็จะ expanding นะฮะไปเข้าสู่ Ethereum นั่นหมายความว่าไง E NEX หรือ Next ตัวนี้ก็จะได้ทั้ง สอง ตัวก็คือใช้ได้ทั้ง Neo และใช้ได้ทั้ง Ethereum ซึ่งเป็นไหลที่ค่อนข้างจะกระจายศูนย์กลางและ popular มาก ถ้าไปไปดู Neon Exchange ตัวนี้ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือเราเรียกกันว่า Off Chain Trade Matching Engine นะครับ มีอยู่ได้ สาม ข้อด้วยกัน อันที่ สอง เราเรียกกันว่า Smart Contract Smart Contract ก็คือการโปรแกรมที่ให้มันทำงานโดยอัตโนมัติ และถัดมาก็คือ Payment Service ซึ่ง Payment Service ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าอันนี้เกิดจากแพลตฟอร์มของ Neo ดังนั้นก็แน่นอนว่าเขาจะใช้ Neo กับใช้ Gas ซึ่งเป็นลูกของตัว Neo นะครับในการที่จะ convert เป็นโทเก้นเรื่องต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นนโยบายของเขา คราวนี้มาดูข้อที่ หนึ่ง เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะฮะสามข้อคงจำได้นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราพูดถึง Off Chain Trade Matching Engine ผมก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็เอาง่ายๆ อันนี้จะเป็น A นะครับ B นะครับ A ก็จะมีเหรียญที่เราเรียกว่าโทเก้น A B ก็จะมีเหรียญที่เราเรียกว่าโทเก้น B คงพอเห็นนะครับ วิธีการก็คือว่า A ก็จาก หนึ่ง ไป สอง ก็คือเอาเอาเหรียญตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ B ก็เช่นเดียวกันก็เอาเหรียญของตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบนี้นะครับ พอระบบนี้เนี่ยมันเกิดการ matching นะมีการแลกเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วเนี่ยฮะพวกธุรกรรมต่างๆ จะโยนมาที่ DEX ตัวนี้ เห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะส่งต่อกลับไปที่ที่ A A ก็จะเปลี่ยนจากโทเก้น A เป็นโทเก้น B เรียบร้อย B ก็จะเปลี่ยนจากโทเก้น B เป็นโทเก้น A เรียบร้อย สิ่งที่จะช่วยทำให้ระบบเร็วขึ้นคือตรงนี้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเอาตัวนี้เข้ามาช่วยหลังจากที่เกิดการ matching เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ธุรกรรมต่อไป อันนี้จะเป็นข้อดีข้อที่ หนึ่ง อีก สอง ข้อก็จะเป็นเรื่องของ Smart Contract และ Payment Service อย่างที่ว่า ก็จะทำให้ระบบเร็วขึ้น เพราะไม่นั่งไม่ต้องมานั่งทำธุรกรรมเอง ผมจะไปข้อที่ สองแล้วนะครับ เราเขารู้คร่าวๆเกี่ยวกับตัว NEX ว่าเป็น ไอ ซี โอ ที่ดีที่สุดอย่างไรไปแล้วนะครับ ไปดูทีมงานนิดหนึ่ง ทีมงานก็จะเห็นได้ว่าทีมงานของเขาเนี่ยจะหลากหลายมากเลยนะครับ เราก็จะเห็นในแต่ละคนนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็เข้าไปดูใน Neon X neon exchange dot org ที่ผมบอกเป็นเว็บไซต์ด้านหน้าไปนะครับ อันนี้ก็จะมีคนต่างๆนะครับ คนนี้ก็เป็นคนเขียนตัว white paper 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 นะครับ ไปดูประวัติเขาก็ไปดูที่ LinkedIn นะครับ เวลาเราดู LinkedIn เราก็กดไปที่ตัวนี้ เราก็จะเห็นประวัติเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งผมไปดูคร่าวๆก็จะเป็นผู้คร่ำหวอดเท่านั้น ครับทีมงานเขาก็ยังค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจากอเมริกานะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์ จากบราซิล จากอะไรเยอะแยะหมดเลย ก็จะมีทีมงานร่วม ไปดูต่อในหน้าที่สองนะครับ หน้าถัดไปเราก็จะเห็นว่าเขามีในส่วนของทั้ง Marketing ในส่วนของตัว Advisor อะไรต่างๆ แต่ไม่มีอะไรสู้สองคนนี้ได้นะครับ คนแรกคือต้าหงเฟย ต้าหงเฟยมีดียังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้าหงเฟยก็เป็นเจ้าของ Neo นะครับ ซึ่ง Neo ก็คืออะไรคือ Ethereum ของจีนนะครับ ก็คือเราเรียกกันว่า Chinese Ethereum อีกคนหนึ่งนะครับ คือคน อีลิกจางนะครับ ก็เป็น ซี ที โอ ของ Neo เช่นเดียวกัน คนนี้เขาจะชอบทำงานร่วมกัน แล้วก็ผลิตตัวหลาย ๆ ตัวออกมายกอย่างเช่น Ontology ซึ่งเป็นเหรียญแจกตัวหนึ่งที่มีมูลค่าสูงมากเลย คราวนี้มาดูต้าหงเฟยนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราให้เป็นเหตุผลข้อที่สาม ต้าหงเฟยเป็นที่ปรึกษาของตัว Next ดียังไง ต้าหงเฟยเนี่ยเป็นคนก่อตั้ง Neo นะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบบล็อกเชนแพลตฟอร์มของจีน ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีความที่เรียกว่าหลังจากนั้นไปมันก็เหมือนอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปแล้วว่ามันจะคล้ายๆกับ Ethereum Ethereum คือยังไงก็คือเป็นโรงงานผลิตเหรียญออกมา แต่ว่าไม่ใส่ยี่ห้อ ใครจะมาใส่ยี่ห้อก็เอามาใส่ เพราะงั้นเนี่ยความนิยมของ Ethereum จึงสูงมาก เช่นเดียวกับ Neo แต่ Neo นี่จะเจาะเฉพาะประเทศจีนนะครับ ซึ่ง Neo ก็รู้อยู่แล้วว่าความเก่งกาจคืออะไร ความเก่งกาจของเขาก็คือว่าเขาจะสามารถที่จะเข้ากับนโยบายจีนได้ เดี๋ยวคงจะไปคุยกันเรื่อง detail กันอีกทีหนึ่ง แต่จริงๆต้องบอกว่าต้าหงเฟยคนนี้นะครับได้รับความนับถือและได้รับความยอมรับในวงการของคริปโตเคอเรนซีมาก เพราะว่าเขาสามารถทำทุกอย่างเนี่ยที่จะเสิร์ฟให้กับรัฐบาลจีนได้ จึงเป็นที่นิยมว่าหลังจากนี้ไปถ้าบล็อกเชนของจีนจะรุ่งเรือง Neo มาแน่ๆครับ คราวนี้เราไปเพื่อก่อนที่คุณผู้ชมจะลงทุนในตัว Next เอ็น อี เอ็กซ์ เนี่ยฮะซึ่งจากนี้ไป ผมคาดว่าโทเก้นหนึ่งน่าจะประมาณหนึ่งเหรียญเราก็ไปดูก่อนว่าสมัย Neo เนี่ยเขาทำเป็นยังไงบ้าง ไปดูนะครับ อันนี้เนี่ยในปี สองพันสิบหก สองพันสิบหก ตอนนี้ สองพันสิบแปด แล้วก็ยังไม่ถึง สอง ปีดี เพราะเขาประมาณเดือน เก้า นะครับ เราไปดูที่ end date เลยก็คือ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ ก็พูดง่ายๆก็ขายวันเดียวหมดนะครับจำนวนที่ออกมาก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านนะครับไอ้ที่น่าเราน่าสนใจก็คือว่าเขาออกมาในราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสอง นะครับ current price ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบสี่ ซึ่ง current price ตอนนี้ก็ร่วงร่วงลงมาระเบิดเถิดเทิง ผมไม่แน่ใจว่าร่วงมาต่ำกว่า แปดสิบ เหรียญหรือเปล่า แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฮะเราลองคิดดูดิฮะ จาก สาม เหรียญ ศูนย์จุดศูนย์สามสองนะไป สามจุดสอง เหรียญเนี่ยครับ จากตัวนี้เนี่ยมาตัวนี้นี่นะครับ นะครับ นะครับ ไปตัวนี้แค่ แค่ สามจุดสองเนี่ยครับมันก็ขึ้นร้อยเท่าแล้ว ถ้าเป็น สามสิบสอง มันขึ้นพันเท่า ถ้าเป็น แปดสิบสี่ เนี่ยมันขึ้นประมาณสัก สองพัน เท่า ถามว่ากำไรมหาศาลไหมครับก็คงเป็นคำตอบจากตัวเลขได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นราคานะครับ ก็เห็นได้ว่าตอนช่วงแรก ศูนย์จุดศูนย์สามสอง แทบจะโอ้โห เกือบเกือบจะศูนย์เลย หลังจากนั้นมาก็โลดโผนขึ้นมาจนทะลุ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วหลังจากนั้นมาก็ราคาก็ตกลงมาอยู่ระดับนี้นะครับ ทุกวันนี้ตอนช่วงนี้ราคาบิตคอยน์ลงก็อาจจะต่ำกว่า แปดสิบ เหรียญด้วยซ้ำไป แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่ได้ ไอ ซี โอ มานะครับ เรากำลังพูดถึงว่ากำไรเป็นพันเท่าเลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียว มาเหตุผลข้อที่ สี่ ใช้ Neo เป็นแพลตฟอร์ม จึงสามารถเข้าได้ดีกับนโยบายของรัฐบาลจีน ข้อนี้เป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ ก็ที่แน่ๆเราก็ต้องพูดถึงคนคนนี้นะครับ นั่นก็คือต้าหงเฟยนะครับ เวลาเราพูดถึงต้าหงเฟยเราก็คงพอทราบว่าเออต้าหงเฟยเนี่ยครับ เมื่อกี้เห็นรูปกันไปแล้วนะครับ เขาเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับรัฐบาลจีนได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันพูดถึง situation ในประเทศจีน ซึ่งตอนนี้กำลังปราบปรามอยู่นะครับเขาก็พูดถึงว่าให้ถ้าย้อนหลังไปเนี่ยสมัยนั้นประมาณสักสิบกว่าปีนะครับ สมัยนั้นประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนั้นก็จะมีช่วงที่ Amazon เกิดหลายๆ บริษัทเกิด ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ dot-com boom อินเทอร์เน็ตบูมในสหรัฐอเมริกา แล้วมันก็เกิด bubble นะครับ เราเรียกว่า dot-com bubble ตอนช่วงนั้นเองเนี่ยบริษัทอย่าง Amazon บริษัทอย่างหลาย ๆ บริษัทปิดกันระเบิดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าความ expectation หรือความคาดหวังของนักลงทุนเนี่ยคิดว่าราคามันจะขึ้นขึ้นขึ้น แต่ในที่สุดเนี่ยมันก็ไม่สามารถขึ้นไปได้ พอไม่สามารถที่จะ รองรับกับความเป็นจริงได้ว่ากำไรเท่านี้ ราคาหุ้นเท่านี้ แต่ราคาหุ้นมันเกินขนาดนี้ ทุกคนก็เทขายกันเกลี้ยง พอเทขายกันเกลี้ยงก็ราคาก็ดิ่งเหวมาทำให้หลาย ๆ บริษัทเจ๊งไป นะครับซึ่งต้าหงเฟยก็คุยกันในลักษณะว่า New New Technology เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันจะก่อให้เกิด bubble ตลอดเวลา นะครับ ก็ในประเทศจีนก็ไม่ได้แตกต่างกับที่อื่นก็คงจะเกิด bubble นะครับแต่ว่าเอ่อ battle หรือสงครามเนี่ยของคริปโตในประเทศจีนเนี่ย อันนี้เนี่ยมันยังห่างไกลกับสิ่งที่มันจะจบในเร็วนี้คงไม่คงไม่มีทางจบได้ง่ายๆแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มันก็ได้สร้างนวัตกรรม แล้วตัวไหนที่เป็นตัวจริงนะฮะในที่สุดก็จะทำให้ ตัวเหรียญตัวนั้นๆเนี่ยฮะสามารถมีสะท้อนถึงมูลค่าที่แท้จริงได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกก็คือเจฟเบซอสเป็นผู้เป็นเจ้าของ ผู้เป็นเจ้าของเอ่อเว็บไซต์ Amazon เว็บไซต์ ขาย e-commerce นะครับขายของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่าทุกครั้งที่มีนวัตกรรมนะครับ รับรองว่าก็จะมีหุ้นหรือเหรียญเจ๊งใหม่ในขณะเดียวกันเหรียญที่เป็นผู้ชนะก็จะสามารถที่จะกอบโกยหรือสามารถที่จะสร้างราคาสูงๆได้ คราวนี้มาถึงเหตุผลสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเหตุผลที่ ห้า จะซื้อต้องทำยังไง เอาง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะซื้อนะครับ ซึ่งจะต้องรีบลงทะเบียนภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ครับ อันดับแรกก็คือต้องไปที่ตัวเว็บไซต์ neon exchange dot org token sale info นะครับ จริงๆเนี่ยเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็จะมีลิงก์ไปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ พอเข้ามาก็จะเห็นหน้านี้นะครับ อย่าลืมอย่าอย่าผิดเว็บไซต์นะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันผิด ยู อาร์ แอล ปุ๊บ มันจะไปถูกเว็บหลอก ซึ่งตอนนี้มีเยอะมาก พอเข้ามาเนี่ยฮะมันก็จะไล่มายาวนะครับ แต่ว่าเพื่อความง่ายผมก็เลยตัดมาให้ดู ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ ใครสนใจจะซื้อตรงนี้ Register now สำคัญที่สุดเลย นอกนั้นเราก็อ่านไปนะครับ ก็เขาก็จะเริ่มตอนที่ผมอัดเทปเทปรายการนี้อยู่เนี่ยครับ ก็กำลังจะบอกว่าตอนนี้มันเริ่มไปแล้วนะครับ เราเรียกกันว่าระบบ เค วาย ซี เพื่อการไปจับฉลากลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่หรือลอตโต้ในที่นี้เนี่ยก็คือจับฉลากซื้อ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหยิ่งมากเลย เพราะจริงๆเนี่ยเราคุณผู้ชมที่อยู่ในวงการคุ้นเคย มันก็จะมีการกรอก whitelist หรือการจองหุ้นนะครับ บางอันก็จะมีบอกว่าเออคุณจะได้สิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่นะ บางอันเนี่ยขายถูกมากเลย ใครรีบมาซื้อรีบนั่นเลย แต่ตัวนี้เนี่ยอันที่หนึ่งเขาไม่ลดราคาแน่ๆ อันที่สองที่ตามมาและน่าสนใจมากก็คือว่านอกจากจะไม่ลดราคาแล้วนะ ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยคุณจะต้องมาจับฉลาก คุณไม่ได้ได้ซื้อได้ง่ายๆเลย ก็แสดงให้ถึงเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของตัว NEX เช่นเดียวกัน มันจะหมดเขตนะครับวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ ก็แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราก็จะตกวันที่ สามสิบเอ็ด เพราะมันเป็นประมาณหกโมงเย็น ยู ที ซี ก็ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ นะครับ ก็ไปดูกัน สามสิบเอ็ด ก็ไม่เต็มวันดีก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ คราวนี้เนี่ย เอ่อมาดูการจับฉลากเขา พอเขาจับฉลากเสร็จเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาประกาศผลเลยนะครับ พอประกาศผลเสร็จเนี่ยเขาจะบอกว่า สองหมื่นห้าพัน คนแรกเนี่ยครับจะได้มีสิทธิ์ซื้อนะครับ ซึ่งมีสิทธิ์ซื้อในที่นี้ก็คือซื้อคนละพันเหรียญ ทั้งหมดเป็นจำนวน สองหมื่นห้าพัน คน คือถ้าขายหมดก็คือขายหมดไป คราวนี้เนี่ยอันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ถัดมาเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นเขาก็จะประกาศเลยว่า winner เนี่ยที่ได้รางวัลลอตเตอรี่เนี่ยจะมีใครบ้างอะไรยังไงต่างๆนะครับ เพราะว่าตอนพอหลังจากนั้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าขายหมดคือจบ แต่ถ้าขายไม่หมดนะฮะวันที่ แปด มานะครับแล้วเขาก็จะดูความต้องการ ซึ่งตัวนี้จะไม่จำกัดจำนวนนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าตั้งแต่รอบนี้เนี่ยคงจะหมดแล้ว เพราะงั้นใครจับได้ก็จะมีโอกาสซื้อเหรียญตัว NEX เนี่ยฮะ อย่างที่เรียนให้ไปให้ทราบก็คือว่าราคาต่อคนเนี่ยฮะก็จะให้ซื้อประมาณพันเหรียญก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยครับก็จะมีการประกาศในวันที่ สิบสี่ นะครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาจะเข้า exchange ไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะก็คงจะเป็น token sale นะครับก็จะมีการประกาศเป็น ที บี เอ หรือ to be announced ต่อไปในเดือนเมษายน ผมถ้าผมดูจากตอนนี้คร่าวๆนะครับ ก็น่าจะเป็นเอ่ออะไรที่ดังๆ ก็น่าจะมีอย่าง อย่างที่ดังๆ ก็น่าจะมี binance dot com huobi dot com เป็นต้น ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วอาจจะติดตามนะครับ ก็ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ เพราะว่าหลังจากประกาศไปแล้วเนี่ยครับเขาก็คงจะประกาศว่าใครที่จับฉลากได้ ถ้าเราจับฉลากได้เราอาจจะต้องติดตามต่อไป คราวนี้เนี่ยวิธีการลงทะเบียนนะครับ มีมีการหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจนะครับ ลืมบอกไป คือว่าการซื้อเหรียญอันนี้เนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าเออจะซื้อเหรียญด้วยบัตรเครดิตด้วยไหม อาจจะต้องซื้อเป็นซื้อ Neo Token หรือ Gas Token ก่อนนะครับ คุณผู้ชมฟังท่านอาจจะฟังแล้วงงนะครับ เราต้องไปซื้อที่ binance dot com ครับ แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็ต้องโอน Neo Gas ไปที่ My Ethereum Wallet ซึ่งฟังแล้วก็อาจจะเวียนหัวนะครับ เดี๋ยวคงจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังตอนหลังอีกทีหนึ่งคราวนี้มาพูดถึงวิธีการขั้นตอนในการ Lottery Registration หรือการลงทะเบียนลอตโต้ก่อน อันดับแรกก็คือต้องใส่ชื่อนามสกุล ชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาเลือกเป็นพาสปอร์ตนะฮะ select your ไอ ดี type ให้เลือกเป็นพาสปอร์ต ประเทศคือ Thailand ตอนนี้กำลังปิดกั้นบางประเทศนะครับยกอย่างเช่น ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาเข้าใจว่าต้องเป็นนักลงทุนสถาบันหรือเราเรียกว่า accredited investor เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ใส่นะครับ ใส่ตัวเอ่อ passport ไอ ดี ไปนะครับ ห้ามใช้ตัว citizen ไอ ดี หรือบัตรประชาชนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะงง ตัวนี้ก็จะมีเวลาเราใส่ตัวนี้ก็จะมีตัวภาษาอังกฤษ สอง ตัวนะฮะอาจจะเป็น เอ เอ แล้วก็ตามด้วยเลข เจ็ด หลักนะครับ ก็ให้ใส่ไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ต้อง confirm ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นไปยังไม่จบนะฮะ สิ่งที่ต้องทำนะครับ ถัดไปเนี่ย เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ เราเรียกว่า term and condition ตัวนี้เนี่ย ผมตอนแรกไม่ได้ไปกดไป แต่ถ้าไม่กดไปตัว register now จะไม่ขึ้น เพราะงั้นเราก็ไปดูกันนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือในส่วนของตัว term and condition เห็นไหมฮะ ตัวนี้ไม่มีให้กดอะไรนะฮะ เราก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าไม่กดมาเนี่ย รู้สึกมันจะไม่ให้ register now ตอนที่ผมทำมันมีปัญหาว่าผมไม่ได้กดตัวนี้ ปุ่มนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นยังไม่จบนะฮะ เรายังต้องมากดปุ่มนี้อีก ปุ่มนี้จะต้องใช้กับ Chrome เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวเบราว์เซอร์ของคุณผู้ชมต้องใช้ Chrome พอทำตรงนี้เสร็จนะครับ มันก็จะไปเป็นการสร้าง wallet ให้มันเกิดตรงนี้ พอจำ Chrome ได้นะฮะ ตัวนี้เราเรียกกันว่า extension มันจะต้องมีตัว next wallet อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ทำตรงนี้มันก็ไม่ให้อีก มันเรื่องเยอะมาก แล้วมันก็หยิ่งมากนะครับ หลังจากทำทำตัวนี้เสร็จนะฮะ มันจะมี new address อยู่ในอยู่ในตัวเนี้ยครับ อยู่ในตัว next wallet เราก็เอามาใส่ที่ตรงนี้นะครับพอมาใส่ที่ new address เสร็จ ขึ้น register now กดเปี้ยงนะครับ มันก็จะลงทะเบียนให้เรานะครับ ซึ่งเวลาลงทะเบียนให้เรามันคล้ายๆก็คล้ายๆยูฮูหรืออะไรก็แล้ว แต่บอกว่าเราลงทะเบียนได้แล้วนะนะครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆ ที่จะเรียนคุณผู้ชมครับท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ได้ทำในส่วนของกลยุทธ์พิชิตกำไรในตลาดคริปโตเคอเรนซีสำหรับผู้เริ่มต้นขอเน้นนะครับสำหรับผู้เริ่มต้น แล้วก็มี ห้า หัวข้อเด็ดนะครับ ก็คือลงทุนเหรียญคริปโตตัวไหนที่ไหน นอนเอกเนกอยู่ที่บ้านแต่ได้ผลตอบแทนประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ อันนี้ข้อแรก ข้อ สอง เทคนิคการค้นหา เหรียญคริปโตที่ออก ไอ ซี โอ และมีแนวโน้มราคาจะไปไกลนะครับแล้วก็ปี สองหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด พบกับ สิบ เหรียญที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด ถัดมาก็คือเทรดเหรียญคริปโตอย่างไรให้มีต้นทุนต่ำกว่าคนอื่นนะครับ อันนี้คือการเทรดนะครับ ขอเน้น คือการเทรด อันนี้คือ ไอ ซี โอ อันนี้คือการฝากเหรียญ แล้วก็มาสุดท้ายเทรดเหรียญคริปโตอย่างไรเสี่ยงน้อยๆได้เนื้อเนื้อนะครับ พร้อมเอกสารประกอบรวม สิบ ชุดกว่า สามร้อย หน้านะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็ต้องไปที่เว็บไซต์ skill lane dot com นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เป็นต้นไปสำหรับผู้ที่เข้าไปนะครับ เราจะมีช่วงเวลาและราคาพิเศษนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นประมาณสักเท่าไหร่นะครับ และเป็นราคาที่พิเศษที่เราเรียกว่าราคา Early Bird นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจนถึง หก เมษายน หัวข้อก็ประมาณนี้นะครับที่เห็นนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่นับหนึ่งจากรู้จริงนะครับ ก็คงจะเป็นแต่ละหัวข้อ Fiat Currency คืออะไรนะครับ แล้วก็อดีตมี Mount Gox มี Silk Road มีบริษัท BitInstant นะครับ แล้วก็ความยอมรับของ บิทคอยน์ เป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็เทคนิคการค้นหานะครับต่างๆนะครับ แล้วก็มาจนถึงเรื่องของเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ การเปิดบัญชีเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ Binance Huobi นะครับ แล้วก็อีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โดยที่ครอบคลุม ห้า หัวข้อเด็ดที่กล่าวไปแล้ว คุณผู้ชมที่เริ่มจากพื้นฐานเนี่ย อันนี้จะเหมาะมากเลย ส่วนคุณผู้ชมที่เริ่มเก่งบ้างแล้ว อยากจะรู้อะไรเพิ่มก็ตัวนี้อาจจะพอเหมาะมากสำหรับคุณผู้ชมที่เก่งมากนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่าเราพยายามไล่จากพื้นฐานขึ้นมา เพราะงั้นจะเหมาะกับ beginner กับ intermediate เท่านั้น ท้ายนี้ขอให้ได้รับความขอบคุณจากโครงการอบรมนักลงทุน ซี ไอ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
โครงการนักลงทุน ซี เอส ไอ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต เปิดโครงการอบรม Fund Flow โมเดลธุรกิจ และการประเมินราคาหุ้นปี สองพันสิบเก้า เอฟ บี ไอ สิบเก้า โดย ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Trinity และกูรูด้าน Fund Flow หัวข้อเด่นในการอบรมครั้งนี้ โอกาสและวิกฤตจาก Fund Flow และอัตราแลกเปลี่ยน โอกาสจาก Fund Flow ที่มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทย Fund Flow กับภาวะการเกิดฟองสบู่และฟองสบู่แตก นโยบายการคลังของโดนัลด์ทรัมป์ Megatrends ของตลาดหุ้นไทยในอนาคต สรุปทิศทางของสินทรัพย์ในแต่ละประเภทในปี สองพันสิบเก้า และสรุปกลุ่มหุ้นที่ดีที่สุด พิจารณาจาก Business Model ในปี สองพันสิบเก้า ค่าเรียนตลอดหลักสูตร หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน แฟน Money Channel รับส่วนลดพิเศษ โทรด่วนก่อนที่นั่งเต็ม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์